เจอกันอีกแล้วนะฮะ พูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ อี พี เก้า นะฮะ จริงๆแล้วก็เมื่อวานพอดีผมก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับ ผมไปทำงานมา โอ้โห งานแรกในรอบไม่รู้กี่เดือนนะ ตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า มานี่นะ ผมก็ทำอาชีพอิสระนะฮะ ก็อย่างที่อาจจะมีผลกระทบบ้าง บางคนคนก็รู้อยู่กันอยู่ เรามาดูดีกว่าครับผมว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดนะ เมื่อวานผมก็ไม่ค่อยได้ตามมากแต่รู้อย่างหนึ่งว่านายกท่านประยุทธ์นะฮะเขาได้ประกาศสถานการณ์ ฉุกเฉินหรือว่าพรกฉุกเฉินไปแล้วนะครับผมซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบหก หรือว่าวันพรุ่งนี้นะเพราะผมอัดคลิปน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า อยู่นะ โอเค จริงๆแล้วก็ อี พี เก้า ในครั้งนี้ครับผมมันก็จะต่อเนื่องกับสถานการณ์ของโควิดที่เกิดขึ้นในทั้งประเทศไทยและหลายประเทศ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถมองย้อนกลับไป อี พี ก่อนๆได้ ซึ่งหลายๆเรื่องที่ผมพูดนี่ผมคาดการณ์นะว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเป็นจริง อย่างเช่นว่าล่าสุดเมื่อวานก็ ผมบอกไปคลิปก่อนหน้านะ อี พี แปด ว่า ญี่ปุ่นเนี่ยจะดันทุลัง จัดต่อไปไหมโอลิมปิกเนี่ยนะครับ สุดท้ายแล้ว เมื่อเช้าออกมายอมรับแล้วนะครับว่าต้องเลื่อนโอลิมปิกไปเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะทำให้โอลิมปิก เอ้ย จะทำให้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีอีเวนต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายๆอีเวนต์เลยไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโคปาอเมริกา ฟุตบอลยูโร โอลิมปิก โอ้โห เยอะมากเลยนะฮะ ถ้าอาจารย์จะเป็นปีหน้า ถ้าเกิดว่าเราผ่านปีนี้ไปได้ปีหน้านี่รับรองนะจะเป็นปีใดที่แบบ เป็นก็ปีสร้างค่อยๆสร้างค่อยฟื้นตัวเลยทีเดียว อ่ะทีนี้มาดูครับผม ผมก็เริ่มเหมือนเดิมนะ เริ่มมาจากในส่วนของตลาดหุ้นก่อนแล้วกันสำหรับ วันนี้นะ เพราะว่าเมื่อวานถ้าจำไม่ผิด บวกนิดหน่อยๆ แล้วก็อ้อ rebound ขึ้นมา สี่สิบเอ็ด จุด ก็ถือว่าไม่เลว ถึงแม้ว่านายกจะประกาศนโยบายปิด หรือว่าล็อกดาวน์ประเทศ ด้วยพรกฉุกเฉิน แต่ว่า น่าจะเป็นอานิสงส์จาก ตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาที่ rebound ค่อนข้างเยอะ เราก็เลยได้อานิสงส์ไปนะ ตอนนี้ก็เป็นผลดีสำหรับคนที่ซื้อหุ้น ที่บอกกันนะครับผมว่าซื้อทันแล้วก็สามารถที่จะคือเข้าไปช้อนทัน เพราะส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะ คนที่เคยซื้อแบบว่าทิ้งเอาไว้ยาวๆแล้วจู่ๆมันร่วงกระหน่ำอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็น แอล ที เอฟ หรือ อาร์ ที เอ็ม อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ตามอ่ะเขาก็จะ ขายกันไม่ค่อยทัน ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณมีทุนที่แบบว่าทุนเพิ่มจริงๆอ่ะแล้วซื้อเข้าไปได้อ่ะมันก็เป็นอะไรที่ คุณก็อาจจะได้กำไรหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเลย ก็ต้องยอมให้มัน อะไรนะติดดอยไปก่อนนะนะจนกว่ามันจะกลับมาที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย จุดเหมือนเมื่อก่อน อ่านี้มาดูครับว่า มีฟีดอะไรน่าสนใจบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้อ๋อนี่ครับผมยอดติดเชื้อพุ่งชลบุรีสั่งปิดสถานบริการเพิ่มเสี่ยงโควิดอ่ะอันนี้ก็แน่นอนฮะชลบุรีเมื่อวานผมก็เพิ่งไปทำงานที่ชลบุรีมาเนี่ย ญี่ปุ่นก็ถามเหมือนกันก็คือนักลงทุนนะครับผมเขาก็ถามเหมือนกันว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเพราะญี่ปุ่นส่วนใหญ่แล้วเขาจะบังคับเขาจะพักอาศัยอยู่แถวศรีราชา ของชลบุรี เขาก็ถามผมผมก็บอกว่าศรีราชาส่วนยังไม่มีคนติดนะแต่ชลบุรีที่ติดก็น่าจะเป็นแบบที่ระยอง แต่ก็เป็นห่วงนะญี่ปุ่นผมก็บอกเขาตามสถานการณ์กันเดี๋ยวสักพักนึงอะพอ พอคนไทยประกาศอะไรออกมาเดี๋ยวสถานทูตก็ไอ้นี่เองแหละไม่ต้องตื่นตื่นเต้นอะไรมาก อืมซึ่งเขาก็แต่ถามว่าบริษัทผมที่ผมไปทำงานนะนะ เชื่อไหมว่าเขาอะยังผลิตได้ปกตินะแถมยอดไม่ลงด้วย ก็คือยอดยังเพิ่มเหมือนเดิม ที่สำคัญเปิดเป็นสองกะอีก อาจจะเปิดอีกกะหนึ่งด้วยและที่สำคัญมี โอ ที ให้พนักงานอีก ก็แปลกดีมันแล้วแต่การจัดการจริงนะแต่ในบริษัทอย่างเงี้ย โอเคก็เริ่มจากนี้แล้วกันเรื่องพรกฉุกเฉินบังคับใช้หนึ่งเดือนกทมเด้งรับส่งผลส่งสั่งลดผลกระทบคนกรุง ตอนนี้รัฐบาลออกมาตรการอะไรที่ออกมาช่วยเหลือเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำอาชีพเอ่อไม่ว่าจะเป็นอาชีพที่แบบว่าเป็นลูกจ้างประจำหรือว่าเป็นพนักงานอิสระหรือว่าเป็นอะไรพวกนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากเลยในความรู้สึกผมนะ เพราะเหมือนกับว่า เอ่อที่ผ่านมาพออำนาจไม่ได้รวมอยู่ที่นายกนะครับผมนายกก็ไม่สามารถสั่งการอะไรที่แบบว่ามันเด็ดขาดไปเลยได้ทีเดียวแต่พออำนาจรวมที่นายกปุ๊บเนี้ยนายกก็สามารถสั่งการได้เลยเพราะเหมือนที่ผมบอกไปคลิปก่อนๆน่ะ ท่านน่ะโอเคนะแต่เอาจริงๆนะลูกน้องท่านเนี่ยแหละ ตัวสร้างปัญหาเลยแหละลูกน้องท่านแต่ละคนน่ะ แล้วก็ตัวสร้างปัญหานี่ก็คือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะปัญหาระดับชาติอะ แล้วมันก็ยังไม่ถูกการไม่ถูกไม่ถูกแก้ไข ก็พอแล้วก็ฉุกเฉินบังคับใช้หนึ่งเดือนกทมเด้งรับส่งผลละส่งสั่งลดผลกระทบคนกรุง ตรงนี้นะครับจากสำนักข่าว Daily News เลย โดยที่คณะกรรมโดยที่ประชุมคณะกรรมการอำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานครได้กำชับให้หน่วยงานต่างๆเตรียมความพร้อมและ รับและปฏิบัติตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดซึ่งนายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีได้ประกาศใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือนจะจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไปนะครับ ก็ ยังไงคิดว่ารายละเอียดตรงนี้นี่ อ่านข่าวเพิ่มเติมได้หรือว่ารับข่าวสารเพิ่มเติมได้นะฮะเพราะเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่คนทั่วประเทศน่าจะรู้ว่าแหละแต่ที่คนทั่วประเทศยังอาจจะแบบว่าครั้งเขาเรียกอะไรเหมือนกับ ยังไม่ชัดเจนมากเกี่ยวกับว่าเขาอยู่ที่ อยู่ในกลุ่มไหน เข้ามาตราไหนอย่างผมอย่างเงี้ยผมเข้ามาตราสามสิบเก้า ถ้าลูกค้าถ้าเกิดว่าเป็นลูกจ้างประจำอะไรเงี้ยครับผมที่มีนายจ้าง เป็นหลักแหล่งแน่นอนอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามาตราสามสิบสามซึ่งก็คือคนเหล่านั้นเนี่ยเขาจะ สามารถจะไปยื่น ในขอรับเอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทเป็นเงินชดเชยนะอย่างกรณีที่เหมือนกับว่า นายจ้างให้ออก เป็นระยะเวลากี่เดือนก็คือตามกฎหมายเลยแต่ส่วนมาตราสามสิบเก้านี่ก็คือคนที่ไม่ได้ อยู่ในระบบหรือว่าอยู่นอกระบบประกันสังคมนะ ซึ่งในระบบประกันสังคมมันก็จะมีทั้งพ่อค้าแม่ค้าอะไรพวกนี้ครับผมคิดว่าเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่า มีเวลาก็ลองเข้าไปดูศึกษาดูมาตราสามสิบเก้านะ เพราะผมว่าเป็นหนึ่งในมาตราสามสิบเก้าเหมือนกัน อ๋อแทรกอีกหน่อยนะเรื่องมาตรการ คืนเงินมิเตอร์ไฟฟ้าเมื่อเช้านะ ตอนนี้ตื่นเช้ามาแม่ผมก็บอกเลยว่าเฮ้ยมึงไปจัดการให้หน่อยเพราะว่าอยากได้ค่ามิเตอร์ไฟฟ้าคืนนะช่วยเหลือถึงแม้ว่าเป็นค่าใช้จ่ายจุนเจือได้บ้างก็ยังดีนะ ก็แน่นอนโทรไปสายไม่ว่างอืมสายไม่ว่างเลยไม่ว่างเลยจริงๆโทรไปเป็นสิบสายก็ไม่ว่างนะ แล้วก็มี ทางอินเทอร์เน็ตก็ล่ม ก็คือเข้าไปลงทะเบียนแล้วก็คือเข้าเข้าไม่ได้แล้วเข้าเว็บไซต์ไม่ได้เลยยังไงก็เดี๋ยวผมต้องพยายามต่อไปถ้าเกิดว่าใคร ที่ทำได้แล้วไงก็มาแชร์ได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมถึงทำได้นะ โอเคมาดูฟีดต่อไปนะอืมอันนี้อ๋อยังเป็นอยู่ในวงการฟุตบอลรายแรกของทีมอตาลันตายืนยันนายทวารมาโกสปอร์ติเอโยติดเชื้อโควิด รู้สึกว่าการกีฬาของอิตาลีนี่ไปไกลมากอิตาลีเป็นประเทศที่แบบว่าตายเยอะสุดแล้วนะฮะตามที่ทุกคนรู้นะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าประเทศเขาไม่ค่อยที่จะใส่ใจในการที่จะดูแลตัวเองสักเท่าไหร่จนรัฐบาลก็ต้องประกาศนะ ว่าปิดประเทศให้แบบว่าอยู่แต่ในบ้าน เฮ้อีกรอบปตทบางจากแจ้งลดราคาน้ำมันทุกชนิดอ่าอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะครับน้ำมันก็คือลดเขาบอกเขาจะมีแนวโน้มว่าลดอีกแล้วนะ เพราะจากการปิดประเทศปุ๊บนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่าพวกเครื่องบินก็บินไม่ได้ในประเทศก็บินไม่ได้ เอ้ยในประเทศบินได้อยู่นี่นะ ในประเทศยังได้อยู่โทษทีครับในประเทศยังได้อยู่นะแต่ว่าต่างประเทศนี่คือห้ามละหลุดในประเทศยังบินได้อยู่นะพอประกาศพรบพรกฉุกเฉินปุ๊บมันก็หยุดสนิทนิ่งเลยนะฮะ ค่ายหนังแห่พึ่งออนไลน์ลุกสตรีมมิ่งชนโรงแก้พิษโควิดอ๋อ อันนี้เป็นการดิ้นรนของพวก ภาพยนตร์นะ ก็มีหลายๆภาพยนตร์ในเมืองไทยที่ตอนแรกครับผมว่าจะทูซีฉายแต่พอโรงหนังปิดปั๊บเขาก็โอเคออกมาประกาศเลื่อนแล้วนะฮะ ก็คงไม่มีใครจะไปดูหนังกันแล้วตอนนี้แล้วยังมาเจอตรงนี้เข้าไปอีกดอกหนึ่งนะครับ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านทั้งการใช้ชีวิตการทำธุรกิจของภาคที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์อ๋อโทษทีครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งที่ผ่านมาพยายามต้านทานกระแส disruption จากบริษัทสตรีมมิ่งและวิดีโอมาตลอด แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะอย่างเช่นว่า Universal นะครับผมประกาศว่าภาพยนตร์ Trolls World Tour ซึ่งจะเข้าโรงวันที่ สิบ เมษายนนี้จะเปิดรับชมได้ทางพร้อมกันทั้งในโรงภาพยนตร์และการเช่าออนไลน์ นอกจากนี้ภาพยนตร์ที่กำลังฉายในโรงอย่าง Invisible Man และ The Hunt และ Emma จะเปิดได้เช่าผ่านออนไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมตั้งเป็นต้นไปในเวลาในราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐเร็วกว่าปกติจะต้องรอ เก้าสิบ วันหลังภาพยนตร์เข้าโรง นี่ค่าย Universal นะฮะ มีค่าอื่นๆที่ปรับตัวเยอะเลยนะฮะลองไปหาอ่านดูได้นะครับผมในประชาชาตินะ ตื่นตุนไข่โวยราคาขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์ขาดตลาดร้านค้าโยนฟาร์มไม่ส่งของโอ้ เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับผมตอนนี้ อืมโควิด สิบเก้า สะเทือนตลาดไข่ประชาชนตื่นตูม ตุนพร้อมโวยราคาขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์แถมขาดตลาดส่วน สวนทางคำยืนคำยืนยันธานิต เมื่อเมื่อเช้าตอนนี้ไปเติมน้ำมันเขาก็พูดอยู่เหมือนกันนะครับผมว่าไข่ไก่มันก็ขึ้นราคานะครับตอนนี้ของขึ้นราคาฉวยโอกาสเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคือมันก็คลิปก่อนที่ผมพูดไว้อะ ให้ระวังตัวไว้นะฮะเวลาระวังเวลาเราจะซื้ออะไรครับผมก็คือเช็คราคาให้ดีครับผมอย่างเช่นล่าสุดเมื่อเช้ามีข่าวบริษัทอะไรไม่รู้ที่เขาผลิตแอลกอฮอล์ฮะ แอลกอฮอล์เขาบอกว่าเขาก็ส่งราคาปกตินะตาม dealer แต่ dealer ครับผมก็คืออาศัยฉวยโอกาสบวกเพิ่มเข้าไปนะฮะเขาก็เลยออกมาชี้แจงอย่างเว็บไซต์อย่างเป็นทางการกันนะผมว่าการขึ้นราคาแบบว่าการตัดหันแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาเลยนะครับ ซึ่งก็คือเขาก็ประณามกันว่าคนที่ฉวยโอกาสขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าจะให้ดีคือผู้บริโภคครับผมก็คือไม่ควรซื้อหรือว่าถ้าให้ดีคือแจ้งบอกไปเลยนะฮะแจ้งบอกสคบแจ้งบอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเลยหรือไม่ก็ผมยังคิดเลยว่าถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมเป็นไม่ได้ติดต่อโรงงานเลยดีไหมให้โรงงานเปิดสายเลย เพราะคุณจะได้ราคาโรงงานโดยตรงเลย มันดีกว่าเยอะเลยอะ ผ่านตัดพ่อค้าคนกลางทิ้งไปเลย อาจเปิดคุณอาจจะได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยซ้ำนะ ประชาชาตินี้เร็วมากเลยนะฮะผ่านมาสามชั่วโมงปุ๊บข่าวฟีดมาเลยนะครับผมเป็นวันแรกใช้บริการดังกล่าว ส่งผลให้เว็บไซต์สำสำสำหรับในการในให้บริการดังกล่าวไม่สามารถเข้าใช้งานได้ใช่ครับผมผมเข้าไปเมื่อเช้าวันลมนะฮะ ผู้สื่อข่าวประชาชาติธุรกิจรายงานว่าระบบรับลงทะเบียนออนไลน์เพื่อขอเงินคืนประกันการใช้ไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ วันแรกในช่วงหกโมงเป็นไปอย่างคึกคักส่งผลให้ในช่วงเจ็ดโมงขึ้นเป็นต้นมาระบบเริ่มขัดข้องซึ่งกฟน.อ๋อเขาเริ่มตั้งแต่หกโมงเหรอเนี่ย เขาเริ่มแต่หกโมงเหรอเนี่ยอะไรวะนึกว่าเริ่มแต่แปดโมงล่าสุดเว็บไซต์องค์การไฟฟ้านครหลวงได้ขอให้ประชาชนลงทะเบียนใหม่ภายหลังเนื่องจากขณะนี้มีผู้ใช้บริการจำนวนมากทางนี้กฟน.แจ้งว่าขอให้ประชาชนทยอยเข้าไปลงทะเบียนเพราะไม่มีกำหนดหมดเขต ในโลกออนไลน์มีผู้ใช้งานส่งต่อข้อความว่าเว็บไซต์ทั้งสองแห่งล่มตั้งแต่เมื่อเช้าเมื่อเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาพร้อมแจ้งปัญหาในการลงทะเบียนเช่นระบบพบว่าชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ถูกต้องตามทะเบียนหมายเลขใช้ไฟฟ้าเป็นต้นกฟผ.ได้ส่งข้อความแจ้งให้ผู้ใช้บริการรับทราบเอ้ยใช้บริการให้ทราบว่าขอเลื่อนการรับเอกสารลงทะเบียนที่สำนักงานทุกเขตออกไปก่อนเพื่อป้องกันการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า โดยเจ้าหน้าที่ที่จะไม่รับเอกสารหรือการลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นทั้งนี้ขอให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปโดยไม่จำกัดวันสิ้นสุดหากมีข้อสงสัยให้ในการลงทะเบียนติดต่อ call center หนึ่งหนึ่งสองเก้า นะครับ ทั้งนี้ผู้ลงทะเบียนยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน บี อี เอ Smart Plus และ เอ็ม อี เอ Smart Life เพื่อลงทะเบียนได้อีกช่องทางหนึ่ง โหลดแล้วนะฮะ ผมก็ลองโหลดแล้วนะครับ เอ็ม อี เอ Smart Life ครับผมแต่คลิกเข้าไปมันคลิกไม่ได้เลยฮะมันค้างอยู่ที่หน้าจอนะฮะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ จะเปิดลงทะเบียนได้ครบทุกรายโดยไม่มีกำหนดปิดลงทะเบียนลองดูครับ เนี่ยขึ้นขอไปในความไม่สะดวกนะฮะ อืมมันเป็นจุดจุดอ่อนจุดหนึ่งด้วยซ้ำนะผมว่าครับผมประเทศไทยคืออย่างที่บอกครับผมทำอะไรก็คือมันโอเคครับผมคิดดีฮะแต่ว่า น่าควรที่จะแบบว่าวางให้มันโอเคก่อนนะครับผมผมจะยกตัวอย่าง เนี่ยถ้าเกิดว่ายังมีเวลาเหลืออยู่เนอะ หรือว่ายกตัวอย่างของนี่ดีกว่าครับผมก็คือบริษัทยักษ์ใหญ่ครับผมที่ทำการทดลองระบบ โดยที่ผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดว่าผมพูดไปแล้วอ่ะพวกคุณอ่ะบางคนอาจจะรู้นะแต่คนที่ไม่รู้ว่าคุณต้องช็อกแน่นอนว่าผู้ชายคนเนี้ย เขาคิดได้ยังไงเกี่ยวกับการทดลองระบบโดยที่เหมือนกับว่าเขาไม่เสียตังค์เลยสักบาทแต่เขาได้ตังค์กลับคืนมาเป็นแสนล้านเลยนะฮะ โอเคนะครับผมงั้นเดี๋ยวยังไงคลิปนี้พูดไปแม่งก็ไม่มีใครเชื่อ อี พี เก้า ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับผมลองติดเดี๋ยวยังไงติดตามครับผม อี พี สิบ อี พี ต่อไปกันด้วยกันนะฮะ